ปล่อยปลาครั้งที่เก้าค่ะ ตั้งนะโมสามจบนะคะ ต่อด้วยคาถานี้ค่ะ พุทโธกัมมถาโมกัมมจุติสัมพุทโธ คัจเฉวโขตวังตระมานานรูโป มาตังอมิตาปุณะอัคคะเหสุง ทุกโขหิลุตโทหิปุมาสมาคโม อัสนังโพชปุตตานังคัจฉะ ข้าพเจ้าชื่อนามสกุลของเราวันเดือนปีเกิดอายุนะคะ ได้ปล่อยสัตว์คือปลาช่อนหนึ่งตัว ข้าพเจ้าได้ปล่อยท่านให้เป็นอิสระพ้นจากการถูกเขาประหาร ขอบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้ช่วยท่านในครั้งนี้ อุทิศให้แก่เจ้ากรรมนายเวรเจ้าเกณฑ์ดวงชะตาของข้าพเจ้าที่ถึงตัวแล้วก็ดีที่รออยู่เบื้องหน้าก็ดีเป็นเครื่องอโหสิกรรมต่อกัน ขอท่านเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายได้โปรดมาอนุโมทนาสาธุและรับผลบุญนี้ไปเป็นเครื่องอโหสิกรรมต่อกันหมดสิ้นเวรกรรมต่อกันนับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปและตลอดไปด้วยเทอญ สาธุ สาธุ สาธุ